และสัมผัสกับหัวหน้าผู้นำทีมงาน พระเอกของท่านนักร้องของคุณ นพรัตน์ ไม้หอมครับท่าน รับบทบาทเป็นขุนพลมนทยา กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน กราบขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีท่านสมนึกธนเดชากุลนะครับ และติดตามไปด้วยพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์ อนันต์ครับ พระเอกอมทองคำ จากรายการใหม่ทองรังสิตครับและติดตามไปด้วยนิพาพรกลิ่นพยอม
เป็นยอดบุรุษ สุดฉลาด เก่งยุทธศาสตร์ การสู้ มีความฉลาด รอบรู้ มีเลือดนักสู้ ล้วน คงไม่มีใคร มาคลาบ ทั้งเพลงดาบ เพลงทวน
ถ้าพูดถึงเรื่อง เชิงรบ เราก็มีครบลวดลาย ดูแคล่วคล่อง ว่องไว ไม่มีใคร กล้าปวด มานะ มันบุก ไปเสียทุกทุก กระบวน สวัสดีครับแม่
ฉันไหว้แม่ด้วย ทุกวันนี้ไอ้ลาตองน้องชายเนี่ย
พี่ชายรับรางวัลนะครับ
มึงไม่ต้องมาเรียกกู
อ้าวใช่ป่ะ
เมื่อวานมึงยังเถียงกูอยู่เลย สอนไม่เคยจำ
โอ้โหเถียงนิดเถียงหน่อยไม่ได้เลย น้องไอ้รับรางวัลด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
บ้านหลังนี้เปล่าไว้ก๊อฟ
ใช่ป่ะกูว่าใช่อ่ะ
ใช่ ขุนพลยา
มึงจำได้เหรอ โอ้กูจำได้บ้านหลังนี้กูเคยมาอยู่
พี่น้อง หลังคาไอ้
ประหยัดประหญิง
หลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่แต่หลังคาไม่มี
เออ ไม่เขาเปิดประทุนเนี่ยมันร้อน ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณน้ำใจนะครับ มาเลยนะครับมาเลยทีเดียวนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ ได้ได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มีรางวัลให้กับนางเอกนิพาพร
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับทุกกำลังใจที่มีกับทีมงานนพรัตน์เสมอมา ครับผม
ฉันเนี่ยเป็นคุณหญิง
โยฮิ
เจ้าขนบธรรมเนียมประเพณีชาววัง
ขอบพระคุณคุณแม่จากราชบุรีด้วยนะครับ ครับผม ครับผม
มีลูกชายสองคน เป็นนายทหารที่มียศถาบรรดาศักดิ์ คนโตนามว่ามนทยา เป็นแม่ทัพใหญ่ ส่วนคนที่สองขุนพลลาตอง ฝีมือก็ไม่ด้อยไปกว่ากัน แม่นะรักหนูมากนะหนูเป็นคนเล็ก
stop stop ลงไป
ขอบคุณครับแม่ที่รักผม แต่แม่
ไม่ต้องไปรักมันให้คนโตอ่ะ
เอ้ยอะไร
ขอขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลนะครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ
ไม่
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของทีมงานนพรัตน์ ไม้หอมนะครับ
ครับผมครับ
สามคืนด้วยกันนะครับได้รับกำลังใจจากท่านผู้ชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนะครับท่านสมนึกนะครับธนเดชากุลนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกของเรานะครับแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานวันนี้นะครับ
ครับผม
ในงานฉลองสมโภชนะครับศาลหลักเมืองจังหวัดนนทบุรี
ครับ
สำหรับท่านผู้ชมชาวนนทบุรีติดตามได้ทางแฟนเพจนะครับเดือนนี้น่าจะมีสองคืนด้วยกัน
ครับผม
วัดใหญ่สว่างอารมณ์กับวัดบางรักใหญ่
บางรักใหญ่
นะครับผม
ใกล้ๆของใหญ่ใกล้ๆ
ขอบคุณมากๆนะครับอยู่
แล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสิบสามมีนานะครับผม
ของใคร
ไอ้นันนะฮะ
โอ้โหนานนานมากกว่าจะมีงาน
มันมันมีเดือนละคืนกุมภาคืนมีนาคืน
แม่ฟังฉันให้ดีนะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้แน่ใจนะ
มึงลองเรียกดูดิ
ไอ้ลาตองเนี่ย มันไม่ยอมเชื่อฟังฉันเลย พอมันโตขึ้นมีความรู้มีความเก่งมันก็มองข้ามฉันฉันว่าอะไรมันก็เถียง เป็นพี่เนี่ยน้องมาเถียงพี่ได้ยังไง
อ๋อแสดงว่าจะถือว่าเกิดก่อน
ใช่
แล้วก็ผ่านประสบการณ์มาก่อน
ประสบการณ์กูมากกว่ามึงเพราะฉะนั้นน่ะโบราณเขาบอกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่เนี่ยหมามันไม่กัด
พระโถ นี่ไงเราเกิดก่อนไงถึงได้แก่ก่อนไง
เออ แม่ดูมันสิมันด่าฉันนะแม่
อย่าพูดอย่างนั้น
มันว่าฉันแก่เนี่ย
พูดอะไรพูดได้คำว่าแก่ห้ามพูด
มึงห่างกับกูแค่แค่สามเดือนเองนะเนี่ย
โอ้โห
อะไรสามเดือน
โอ้โหหน้ากระชากมากเลยนะ
เกือบสามสิบปี
แม่แม่คลอดฉันมาได้สามเดือนแล้วมันก็ออกมาเนี่ย
โต
เจ้าเป็นพี่ก็ยอมยอมน้องมันหน่อยสิ
ไม่ได้เป็นพี่จะยอมน้องได้ยังไงแม่
น้องมันยังเด็ก
น้องมันต้องยอมพี่
ทำไม
กูเลี้ยงมึงแทนแม่ด้วยซ้ำไอ้ลาตองอ๋อพอไปไม้ทองคำก็หน่อยว่าแล้วมึงเถียงเหรอ
เอาแล้วทำไมทำไมพี่จะต้องพูดมาก
ฮะ มึงเถียงทำไมมึงทำไม
นี่นี่อายุมากไม่พอนี่ขี้ฟ้องเป็นเด็กเลย
ทำไมอ่ะ
ขี้ฟ้องเป็นเด็กเลยเหรอ
แม่ดูดิมันเถียงเนี่ยมันเถียงเนี่ย
เออ โถแม่ไม่ต้องไปฟังมันหรอก
แม่ฟังฉันก่อน
โถแม่ฟังผมนี่
แม่ฟังฉัน แม่
โอ้โห
แม่ฟังผมนี่
ไอ้ห่าไอ้เขาเล่นกันดีนะ
เล่นดีนะ
บ้านนี้เล่นดีแต่ไม่ค่อยมีงาน
ผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ขอโทษครับ
เออถามนี่
ที่นี่บ้านของท่านมนทยาใช่ไหมครับ
อารมณ์ไม่ดี
เฮ้ย
ตังใครเนี่ย
ต้องใส่มาผิดบ้านแล้วไปเถอะ
ของใครเนี่ยของใคร
เอาเฮ้ยเฮ้ยของใครเคลียร์ให้รู้เรื่องนะ
เฮ้ย เอาไปว่าเอาเอาใบนี้ไปแล้วของเก่าไม่ต้องคืนเลยไหม
เดี๋ยว
อารมณ์ไม่ดี
เดี๋ยวเข้าไปคุย
มึงคุยไปดิ โวยวายโวยวายเลย
พี่นะเขาชอบคนพูด
มาผิดบ้านเปล่าวะ
สวัสดีครับท่าน
ว่าไง
มนทยาปะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เออตุลากอง
ถามเลยมึงถามเลย
สวัสดีครับคือมาจากในเมืองมาธุระคือ
อารมณ์ไม่ดี
อารมณ์ไม่ดีแล้ว แล้วแล้วขนาดเจ้าภาพขอลดราคากันละ
โอเค
ใช่มนทยาไหมครับ
โอ้ยไม่ใหญ่จัง
เอาดิ ใช่ไหม
เอาดิมันเตะหงายท้องเลยนะเอาดิ
ใช่มนทยาไหม
ใช่ครับผมมนทยาครับใช่ครับพี่
ใช่ไหม มึงชื่ออะไรอะ
ลาตอง
ลาตองใช่ไหม
อ่าใช่
ไม่เห็นมีปัญหามึงเข้าสองตัวมึงมีปัญหาเลยวะ
เฮ้ยจริงปะวะกูลอง
มึงมึงลองใหม่ไหม
ไปใหม่ดิ
เฮ้ย มนทยาป่ะ
เดี๋ยวถีบหงายท้องเลย
ไป เฮ้ยมันไม่เหมือนกันวะ
ไม่เหมือนเหรอ
เออ
มาดิมึงเนี่ย
ไม่ต้องอะไรมาก ท่านมนทยาใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยรับไปดิ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
มนทยาครับ
ไอ้สัตว์นี่เลือกคนกลัวไอ้นี่เขาเลือกคนกลัวว่ะ
มนทยา ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มนทยาใช่ไหม
ผมมนทยาครับ
ศึกหรือยังเนี่ย
ศึกแล้วครับ
ศึกแล้วเหรอกูคิดว่ายังไม่ศึก
ครับ
ทำไมอ่ะ
หน้ามึงหลวงปู่แหวนเลย
ศึกแล้วอย่างเงี้ยใบหน้าเขาเหมือน
ศึกแล้ว สวัสดีครับ
เจ้าสามคน เป็นทหาร
ผมมา ผมมาจากเมืองหลวง
ครับผม
มีอะไร
ฝ่าบาทเขาให้มาตาม
พระองค์ท่านสั่งให้มาตาม
ให้มาตาม
ใช่
แม่แสดงว่าในวังหลวงต้องมีเรื่องด่วนงั้นแม่เข้าไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยวฉันจะพาไอลาตองขึ้นเฝ้าพระองค์ท่าน
ครับแม่ถ้าอย่างนั้นก่อนที่แม่จะจากผมเนี่ยผมหอมแม่ทีนะ
เออ
แม่ชอบแม่ชอบ
แม่ ฉันคงไม่ได้เจอแม่นานฉันหอมแม่มั่ง
โอ้โห
เนี่ยเห็นแม่เป็นขี้ฉายแม่แม่ผมทำมันก็ต้องทำมาดูดิ
ไอ้ลูกคนโตนี่ห่างจากแม่กี่เดือนวะ
สามเดือน
อ๋อ
ไปแม่ไปพักก่อน
ไปแม่เดี๋ยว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 แม่ ไม่เจอหลายวันไปเอาเอาตังค์ไปใช้
โอ้โห
เฮ้ย มีคนรักแม่วะ
ไป เอาตังค์ไปใช้
เออ
ครับแม่ไม่เป็นไร
เอาเอาเอา ยอมไม่ได้แล้วยอมไม่ได้แล้ว
ให้ ดูนี่มันกล้าไหมแม่
นี่
เฮ้ย
โอ้โห
นับก่อน
นับให้ดีแล้วเดี๋ยวปนกันมั่วเลยนะ
เป็นไงเป็นไงบ้าง
ยังอยู่ครบ
อ้าว ไม่กล้าให้หรอก
ไม่จะให้
หมดงานแล้ว
เดี๋ยวแม่เอาไปเลย
เอาเอาใส่ที่เดียว
ไอ้
ครับแม่ผมให้แม่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ไม่เจอกันหลายเดือนเอาไว้ผ่อนรถก่อน
อ้าว ไอ้ลูกทรพี
เออ
มึงไปให้แม่เดี๋ยวแม่นึกว่านึกว่าส่งดอกแทนได้ใหญ่
ไม่ใช่
ไอ้ลาตอง
ว่าไง
ตอนนี้พระองค์ท่านมีเรื่องด่วนเพราะฉะนั้นจะไปทางเดิมไม่ได้กูเป็นทหารมาก่อนมึงกูรู้ทางหนีทีไล่ทางลัดในวังหลวงไปขวาไม่ได้วันนี้ต้องไปซ้าย
ไปขวา
ไปขวามันอ้อม
ผมจะไปขวา
ต้องไปซ้ายมันต้องตามกู
ขวา
ไอ้ลาตอง กูเป็นพี่มึงนะ
เป็นพี่กับพี่ไปดิเดี๋ยวผมจะไปขวา
อาบน้ำร้อนมาก่อนมึงประสบการณ์กูมากกว่ามึงไปซ้ายมันถึงไวกว่า
ไม่ฟังผมจะไปขวา
มึงแน่ใจใช่ไหม
แน่ใจ
มึงว่าขวาไวกว่าใช่ไหมมึงมานั่งกับกูไปเอาม้ามาสองตัวขี่ม้าไปวังหลวง
เออ เฮ้ยไปเอาม้า ในรถในรถกูมีสองตัว
มา อะไรหมาอะไร
มา
อ้าวมึงให้เอาม้าไหมเหรอ
หมาตัว
ม้าตัวไม่ใช่ม้าเม็ด
ไม่รู้เอามาเผื่อเผื่อผิดพลาด
เออ ยังไง ใครถึงก่อน รางวัลที่คอเอาไปหมดเลย
เออเอาเฮ้ย
เออ เอาละวะ
คุ้ม
เฮ้ย
คุ้มคุ้ม
กูคุ้มกว่ามาดิ
มันคุ้มเอา
มาเลย
ช่วงนี้เหมือนเหมือนพวกมึงร้อนเงิน
โอ้หมาเปียวด้วย มา ไอตัวนี้สมบูรณ์ไหมเนี่ย
สมบูรณ์โอ้ยตัวนี้สุดยอด
สมบูรณ์
กินหญ้าไหมยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะแข็งแรงนะ
แข็งแรง
ไม่ใช่เดี๋ยวแพ้มัน
โอเคเอาเลยนานๆนานๆจะได้
เออ ม้ามันต้องแข็งแรงด้วย
เฮ้ย
ดูฤาษีทรงม้า
เดี๋ยวก่อน
ตีที่ทวนเลย
สรุปแล้วก็พี่น้องกันหรือเปล่าเนี่ย
เขาพี่น้องกันทำไม
เอาพี่น้องกัน
ฟังเห็นไม่ตรงกันเลยวะ
ไม่เหมือนในบ้านนู้นเลย
เออบ้านนู้นเลี้ยงลูกดีเลย
นับหนึ่งสองสามกูจะแข่งกันแล้ว
หนึ่ง สอง สามเอาแล้ว
เอาไว้พี่น้องคู่นี้มันว่ะ
ท่านผู้ชมครับ
อะไรวะ กูก็ไม่เคยเห็นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ว่าพี่น้องนะไม่ลงรอยกัน
เออ
ไอ้พี่จะไปซ้ายน้องจะไปขวา
ช่วงนี้ชี้แนะ เขาว่ารักในหลวงห่วงลูกหลาน
อ่ะ
ร่วมกันต้านยาเสพติด
ดีมาก
คนติดถึงตาย
เออ
คนขายเป่าปี
เฮ้ย มันขายติดคุก
ก็นั่งเป่าปีอยู่ในมาติดที่ไหนล่ะ ชมครับอัศวลีลาด้านนอกเวทีจากพระเอกมีสไตล์ไอซ์อนันต์นี่แหละครับของดีจากจังหวัดราชบุรี
อ๋อนี่แกเล่าบุรี
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับวันที่ สามกุมภาพันธ์ พบกันที่ที่ไหนไว้ไอ้
โอ้โหนานเหลือเกินอ่ะ
งานเยอะจัง
ที่ไหนเดียวนะ
งานมันห่างก็จำไม่ได้
คิดว่าวัดตาล้อมหาแต่นพรัตน์
เป็นยังไง
ไอ้อนันต์ก็ยังได้คืนหนึ่ง
ก็แน่ ธรรมดาที่ไหน
จะไม่ได้ยังไงนพรัตน์รับเจ็ดหมื่นกว่าไอ้เหี้ยนี่รับเจ็ดพันกว่าเอง
เฮ้ย แตกต่างกันเยอะเลยนะ
ยี่ นี่ครับ พระเอกผู้สร้างสรรค์ และสร้างสีสันให้กับทีมงานนพรัตน์ไม้หอม
ครับผม
ฝากด้วยครับพระเอกกลุ่มทองคองใจ ยังไงก็ติดตามชมในช่องเวิร์คพอยต์ในรายการไมค์ทองคำสิบ
ช่อง ช่องยี่สิบสาม
ฝากไว้ด้วยครับพระเอกไอซ์อนันต์ บางทีบางท่านถามว่ายังเล่นอยู่ไหมวัดบางแป้ง
อ่าฮะ
เจ๊งแล้วครับ
อ้าว
เขาจะขยายพื้นที่
นี่ครับ ฝากด้วยครับไอ้หนูตัวน้อยๆเด็กมหัศจรรย์ของพวกเรา
เฮ้ย
เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
เหรอ
นี่ครับ ชมการควบขี่อาชาจากพระเอกผู้นำทีมงานนพรัตน์ไม้หอม
เฮ้ย
นี่ นี่ ชลบุรีเหรอชลบุรีเหรอ
มาพยศมาพยศ
อย่าเตะแรงนะเดี๋ยวกระแทกหน้าตัวเอง ชลบุรีเนี่ยเขาอยู่มาก่อน
ช
มึงมาทีหลัง
เออ
ชลบุรีนี่ของเขา
ไม่บอกก็รู้ว่าไอ้เนี่ยเด็กชน
มึงรู้ได้ไง
หน้าเหมือนอ่างศิลาไหมล่ะ ฮะฮะ
ก็
ฮะฮะ
อาศิลาเขาขายโคก
นี่ครับฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับพระเอกผู้สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพอีกหนึ่งท่าน ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านผู้ชมชาวจังหวัดนนทบุรีและท่านผู้ชมทุกๆสถานที่แม้ว่าท่านจะมีพระเอกในดวงใจอยู่แล้วก็ฝากไอ้หนูตัวน้อยๆไว้ด้วย
ดูใจหายครับเจ๊คนนั้นใจหายนึกว่าหอบ
งานที่แล้วแม่กูไปนั่งเงี้ย
เป็นไง
ตาซ้ายบอดไปข้าง
ตัวอะไรอ่ะ
หอกแทง เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับไม้ย่อมต่างป้องพี่น้องย่อมต่างใจ
ทำไมไม่ไปทางเดียวกันเนี่ย
เรื่องราวของครอบครัวนี้จะเป็นยังไงติดตามชมครับเชิบเชิบ
เฮ้
ฮ่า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  ปีนี้ไอ้คู่นี้เขาเปลี่ยนเปลี่ยนกันอยู่นะ
ใช่ไหม
ฮะฮะฮะ
พ่อลูกคู่นี้ก็รำสวยดีนะ
ฝากไว้ด้วยครับพระเอกไม้ทองคำกับพระเอกหม้อทองเหลือง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหอบแล้วเฮ้ย
สู้เขาสู้เขา
สู้เขาบอล
สู้เขาสู้เขา โอ้โห มันเยาะเย้ยมันเยาะเย้ย เอาหน่อยโชว์ให้เด็กมันดู นี่ขออีกที ฮะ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 เฮ้เฮ้เอาเบียดกันไปเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแซงเว้ย
เฮ้ยเอาเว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 ้ยอ่า
เออเฮ้ยไอ้ไอ้นุ่นแซงไปรับรางวัลแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยไอ้
โอ้โห เฮียหมารู้กันด้วย หมาไม่รู้กันน่ะ
หาลิเกมาตรฐานต้องหานพรัตน์ไม้หอม
ครับผม
อ่า
ถ้าหาลิเกคณะราคาถูกต้องไอ้อนันต์
ถูกแต่คุณภาพ
ครับผม
เออ
ชับ
มีคู่มาแล้ว
ฮะฮะ นี่ครับ พ่อลูกคู่นี้
เป็นไงพี่น้องพี่น้อง
เอาพี่น้อง ผัดกันแซงผัดกันเบียดชับชับ
นี่มันจะขี่กันอีกนานไหมเนี่ย
ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวมันไม่ไหวมันก็ไปเองแหละ
แทนที่จะไปทางเดียวกัน แข่งแข่งกันไปคนละทาง ไม่เหมือนลูกบ้านนู้นที่เราอยู่กันแยกกัน
เอาเฮ้ย
รีบตามเถอะ
ไปทางไหนวะเนี่ย
ไปไหนวะไปไหนใกล้ สุดออกกันได้ที่เด็ก